สวัสดีครับ จาก HR HiFi Motorsport ครับผมพิษณุโลกครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรถ Toyota Revo รุ่น Rocco นะครับ คันนี้ก็เป็น FC ของเพจร้านเรานะครับ เป็นลูกค้าจากอุทัยธานี แต่เผอิญว่ามาธุระที่ทางเหนือ ก็เลยมาปรับแต่งช่วงล่างก่อนกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวคันนี้ใช้อะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะตัดปัญหาในเรื่องของการโยน การโค้งนะครับแล้ววิ่งดิ้นไปดิ้นมาของเจ้า Revo Rocco นะครับ คันนี้เราเลือกใช้โช้คอัพของ Profender ครับผม คู่หน้าจะเป็นรุ่น Queen Series นะครับ ปรับ 16 ระดับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เราจะต้องใช้เป็นรุ่น Sub Tank ปรับ 8 เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะให้รถมีการทรงตัวและหยุดการสั่นค้างของแหนบได้ดีนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ มันเป็นรุ่นแหนบมี 2 แผ่นแหนบตัวนี้จะดีดเร็วแรงแล้วก็ลึกมากนะครับ รถจะมีอาการสะบัดนะครับ แล้วก็ส่าย แต่ตอนนี้เราเดี๋ยวจะให้โช้คของ Profender นะครับ จัดการอาการนี้ไปก่อนนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ คันนี้ก็เลยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางซะด้วยเลย ก็เลือกเป็น Lenso ครับผม Lenso รุ่นเวเลอร์นะครับ ขนาด 18 นิ้วคูณ 9 นิ้ว ส่วนยางลูกค้าบอกต้องการนุ่มเงียบและรีดน้ำดีนี่นะครับ Toyota AT3 ตัวนี้จะเป็น Made in Japan นะครับ เป็นยางที่มีสมรรถนะในการขับขี่ในถนนเรียบนะครับ ใกล้เคียงกับยาง HT เลย นุ่มเงียบและรีดน้ำดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ในทางที่มันเป็นดินโคลนเลนนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของยาง all terrain ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ร้านเราแนะนำให้ลูกค้าใช้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยงานติดตั้งกัน ถ้าสนใจแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็พร้อมกับการตกแต่งไปให้สวยงามด้วยนะครับ ติดต่อเราครับ HR HiFi Motorsport สี่แยกอินโดจีน จังหวัดพิษณุโลกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูงานติดตั้งกัน